สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวกันเด้อจ้า หลังจากที่ห่างหายกันไปดนเนาะพี่น้อง ประมาณ 4-5 มื้อเนาะพี่น้อง น้องเตยก็บ่ได้ลงคลิป ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าโทรศัพท์ <laughs> เนื่องจากโทรศัพท์น้องเตยตกเนาะพี่น้อง หน้าจอมันก็ดำเลยเนาะ เลยบ่ได้ถ่ายคลิปลงเนาะพี่น้อง
บ่แม่นพี่น้อง บ่แม่น เพิ่นหาผู้บ่าว แล้วขี้คร้านพี่น้อง
มื้อนี้น้องเตยก็อยู่ในบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้อง ก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดกินปิ้งปลาตำหมากแตงอยู่นาน้องพัสราเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีผู้บ่าวฝั่งไทยมาหลิ้นเนาะพี่น้อง
มีเมียแล้ว บ่แม่นผู้บ่าวจ้า
ผู้บ่าว ผู้บ่าว
ก็คือ
เมียลาวบ่ทันมี
ก็คือบ่าวนายเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาหลิ้นนำอีกแล้วพี่น้อง นี่มีโอกาสได้เห็นเพิ่นอีก
มาเด้อครับ กินปิ้งปลานำกัน
มามื้อนี้ก็มีน้องพัสรา แล้วก็น้องเตย แล้วก็น้องนีน่าเนาะพี่น้อง ก็สิมาถ่ายคลิปเฮ็ดกินนำกันเนาะพี่น้อง ก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ
เรื่องอะไรซื้อใหม่เลยนะมอง
ให้บ่าวนายเนาะเฮ็ดให้กินมื้อนี้ก็ได้
ขาวหรือปลาตะเพียน
ปลาปาก ปลาขาว
แม่นบ่
เฮาว่าได้
กินผู้ละโตเด้อ
เฮาสิกินสองโต
ผู้ใหญ่ต้องกินน้อย
เฮามาไกลโตต้องให้เฮากินหลาย
ผู้ใหญ่กินแต่หัวก็พอแล้ว
เนาะ
ซุมเจ้าละมักหัว
เฮามักกลาง
หัวหยังเกาะ
เฮาปากเฮาซื่อ
เฮามักตอนกลางนะเฮา
เดี๋ยว ตั้งแต่คุยกันมาทีแรกนี่ เฮาบอกว่าให้พวกโตเฮ็ดได้ บ่ได้ให้พวกโตมานั่งเบิ่ง <laughs> สุดท้ายเฮาสิได้เฮ็ดเองบ่ เดี๋ยวล้างปลาให้เพิ่นนะครับ
ปิ้งปลาพี่น้อง
ล้างปลาให้เพิ่นจักหน่อยก่อน
มื้อนี้สิมาปิ้งปลาพี่น้อง อยู่
เฮาอยากตำ
บรรยากาศ
หมดแดง
นาน้องพัสราเนาะ
ผักกระโดน
มีแต่ผู้สาวพี่น้อง
ต้นม่วงหลายอยู่ แต่มันก็เอาบ่ได้
เป็นหยังต้องพากันเว้าคำว่าพี่น้อง พี่น้อง
มันตื้น
เปลี่ยนคำใหม่ได้อยู่บ่
อยากมีญาติหลาย
พี่น้อง จังมีพี่น้องหลายบ่
เอากะสิพาทุกคนนี่บ่
พี่น้อง พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อค่ะ บ่ต้องมีพี่น้องกันเลยนะ
มาเด้อจ้า มาเบิ่ง
อ่ะพี่น้อง แล้วก็สิใส่เกลือแป้งนัวเนาะนี่
กิน
ไม่ใช่เกลือ ไม่ใช่แป้งนัว
เฮ็ดเด้อสินอนถ่า
แล้วก็สิมาใส่เกลือแป้งนัวเนาะบัดนี้ค่ะ
ได้กิน เฮาปิ้งมื้อนั้นยังบ่ได้ถือไม้หีบมาซ้ำ
ใส่ขี้เป็นหยังบ่
ฮะ
ใส่ขี้เฮา
บ่ บ่ เอาเลย
เป็นรสชาติ
ลองกันลองสูตรคนสกลนครลองเบิ่ง
มา
เอาไปใส่เกลือเนาะพี่น้อง นี่ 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 โอ้ พี่น้องละลายค่ะได้
พี่น้อง ปิดบ่ละไฟเลย
มาปิดดากใส่กล้องก่อน โอ้ย
เกลือนี่ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะ
ใส่หลายเค็มหลายติ
ใส่หลายๆ โลดข้างนอกอะ
จะได้กินบ่เนาะ
หนังมันจะออก หลุดออก
สาวหัวยางเลย
โอ้
เขาเป็นไข่มันออกเลยนะ เป็นเหลืองๆ นะ
แม่นบ่
แซ่บอันนี้เนาะนาย
ใส่เพิ่มบ่เกลือ
เอาสิ
ไม่ใส่เนาะ เสียม
บอด กระดอกกระเดี้ย
อ้าว ใส่หลาย ใส่หลาย
โอ้ย ใส่ทั้งแป้งนัว ใส่ทั้งเกลือ โอ้
มันหลายโพดนะ
บ่หนูอยากเฮ็ดกิน
ตาย
เฮ็ดให้เบิ่งนี่
ผู้บ่าวก็อยากมี ผัวก็อยากได้บัดนี้ฮะ
ของกินก็อยากเฮ็ด
แนวกินก็อยากเฮ็ด
เย่
สูเอ้ย
ควยกระปูมีบ่เนาะ
เด้ค่ะ
ครัวหอยนายเตย
ลึก
เตยมีบ่เตย
จักแล้ว
โอ้ เยอะอีหลี
อ่ะ พอดีได้
ห่อ 5 บาทเบิดเลย ปลาหกโตเจ็ดโตนี่ กระดอกกระเดี้ย
มันแซ่บเลยพี่น้อง เบิ่งเอา เขาอยากคั่ว
มันแซ่บเด้พี่น้อง
เตย คั่วปลา บ่แม่นใส่เกลือเด้อพี่น้อง จักสินัว จักสิเค็ม จักสิอันนั้นเลยเนาะ
เอาโซ่ฝีมือ
เอา แซ่บคือคนเฮ็ดนั่นแหละ
มื้อนั้นน่ะ
นี่พี่น้อง
เฮาบ่ได้กินฝีมือมัน มื้อนี้เฮาสิกินฝีมือมัน <laughs> ให้มันเฮ็ด ให้มันเฮ็ด
แล้วล่ะพี่น้อง นี่เฮาก็สิมาปิ้งบัดนี้ อ่ะ ปิ้ง มึงนาย ไฟบ่ได้เป็นถ่าน
จะน้อยจนขาไฟเป็นถ่านก่อน
ข่อยสิยำหมักแตงเด้อ
เอาเลย ตำพริกยำหมักแตง ตำแจ่วถ่าโลด
ยำรสข่อยก็สิยำมีดตัวนี้
ข่อยสิไป
เอาสิตำบักงิ้วเนาะ จะน้อย เจ้าว่าบักงิ้วหน่วยมันอ่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ระวังไหม้ทางก้น
อัน ข่อยว่าคันข่อยนำไปถ่ายนี่ยอดวิวข่อยทะลุล้าน
มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดกินอยู่นาเนาะพี่น้อง บ่าวนายเพิ่นมาหลิ้นมื้อนี้
ลุงนาย
ลุงนาย ลุงนายมาหลิ้น
ลุง โอ้ บ่าวนายซะ
เบิ่งผู้สาวยำหมักแตงพี่น้องบัดนี้ฮะ โอ้
อยากเบิ่งตอนยำเด้เนาะ
บ่าวนายสิไปไสนี่
ไปหาปล่อยทุ่นระเบิดครับ วางทุ่นระเบิด
นี่พี่น้อง ผู้สาวยำหมักแตง
มา มาพี่น้อง มายำหมักแตง
มีแต่กล้องพี่น้องลำๆ อยู่พุ้น
มันเด้อ มันเด้อ มันยำหมักแตง หมักแตงหน่อยคือน้อยแท้
น้อยคือคนซื้อมาเลย
เฮ็ดหยอก เฮ็ดหยอกพี่น้อง
กูจะหูดซิบให้เบิ่งซะบ่
คุณไว้ คุณไว้
ดังแล้วนะ
อุ้ย เท่านี้ก็มี บักหยังเกาะ
บักคารอน
บักคารอน บักไข่หำ
เอามายำหมักแตงเด้อมื้อนี้เด้อ
ปื้มของเลย
เมื่อหน้าออกไปนาในบ่อนนะน้องเตยเนาะ สิลงเล่นน้ำให้เบิ่งนี่ ยอดวิวถล่มทลายเลยนะ
ทะลุมือ โอ้ มีดมาเข้าตัวนี้
เข้าอยู่หน่อยนึง
มันก็หมุนไง
น้ำหมกแตง
เฮาบ่มีเวียกเฮ็ด เฮาก็นั่งให้กำลังใจเขาเนาะพี่น้อง
ตัวบ่มีเวียก ตัวขี้คร้าน อันตัวไป
โอ้ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง
เหลืองห้อยมันแซ่บ
แฮมๆ อ่อนๆ
วัสลาเพิ่นก็สิมาใส่ไม้หีบเนาะพี่น้อง ปลา
พี่มานั่งพี่เต้ย
ปลากะเละแหละพี่น้องนี่
ปลาเละแล้ว
มันแบบระเหิงเลยเนาะ
นั่งพี่น้องเตย เออ นั่งโลด เพื่อนก็อย่ามัน
เฮาก็สิมากินหมากแตงเนาะ
ส่วนเฮาก็คือสิมาปิ้งปลา ทำอะไร ปลาก็อ่อนๆ
หมากแตงก็หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง พอดีปากพอดีคำ
พอดีปากพอดีคำกันนะ
เอ้ย ไผยังเป็นถ่านพี่น้อง
เริ่มแล้ว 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 เริ่มเป็นถ่านแล้ว
ผู้สาว
ปิ้งปลา
เอาเฮ็ดหยังข้างหลังนะ เฮ็ดหยังนะ
กินแกงแซ่บอร่อย
เราแซ่บเรานัวพี่น้อง ส่วนเฮาคือจะปิ้งปลา ปลาก็ได้ปิ้งสองเทื่อ แต่เสียที่อย่างหนึ่งมันบ่สดเด้ มันอันน่ะ
มันบ่สดบ่ปลานี่
มันเละไปละ
นี่มันคือเจ้าของซื้อมานี่สิเนาะ
แล้วมีลูกมีเมียเลยเด้ซะ นี่พี่น้อง
ปลาก็เฮ็ดอ่อนอะแหละอยู่สิแหละ
อ่อนอ่อน อ่อนไปอ่อนมา คอจะเสีย
อ่อนไปอ่อนมาแต่ไหนมันก็แข็ง
เป็นอะไรพี่น้อง นี่ ปิ้งปลา น้องนีน่า เราขี้คร้านนะพี่น้อง
หาดิ
เราก็เลยสิบ่ปิ้ง บ่เตยบ่หุงทันหน่อยหน่อยก็บ่มีบ่วะ
บ่หุงไปสังเกตฮะ บ่มี กลายไปเถื่อ
อยากอยู่พี่น้อง
คือเองเห็นนี่ในตาเองคือว่ามี
ภาพโหลดไปเบิ่งเลยนะอีเตยนะ อยากตำหุงว่าอันนี้ตำแตง
แถวนั้นตัวเป็นมีที่นาอุลิน
บ่หุงอะ
อนอมนะอนอม
นาสนอม เออ เออ ในต้นนะไปเอาโลด
ไปหาหลักมาหุงไปแล้วพี่น้อง
ดับหน่วยน้อยๆนะเป็นยัง
ผู้สาวปิ้งปลาพี่น้อง
ปิ้งปลาเด้อพี่น้อง รีวิวกล้องตัวเองเปิดเองวันนี้
ผู้สาวบ้านพะยางพี่น้อง มีแต่คนงาม
ดูพร้อม ปิ้งปลาแล้วก็ดุพร้อม
จะอีหยังคาแถวมันจีบ
คอยสิปิ้งแฮมๆ
ตอนเกลือพี่น้อง
น้องเตยใส่เกลือหลาย
ພໍໄກ່ກັບພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມຈັກໂຕເດ້ ຄືຊິແຊບ.
ໄປກິນຕຳແຕງກັບຜັກ ກັບຜັກ.
ເຮົາກະຊິມາລ້າງອັນໝາກເລັ່ນກັບໝາກນາວເນາະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຕຳໝາກແຕງຈັກໜ່ອຍ.
ບໍ່ໄດ້ຫອມປາ ຫອມນ້ຳຫອມເດັກນ້ອຍຊຸມນີ້ ຫອມຈົນເຈັບຫົວ.
ຄົນມັນຫອມ.
ໄປກໍໄດ້.
ຫອມດີກວ່າມິນນະ ຈະບອກອະໄລໃຫ້ ຫອມດີກວ່າມິນ ເອົາເນາະ ຄົນ.
ໝາກເລັ່ນເຮົາກໍຊິລ້າງເອົາປະມານສອງໜ່ວຍ ສາມໜ່ວຍກໍພໍເນາະ. ສ່ວນໝາກນາວລ້າງເອົາໜ່ວຍດຽວພໍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ໃສ່ຫຼາຍແທ້.
ຂີ່ກະຕູ້ມານີ້ ຄົນເຮັດໜ້າກົບ.
ຜັກກະຫຼ່ຳນີ້ກໍຊິລ້າງຕິບໍ່?
ລະ ແມ່ນໆ ຜັກກະຫຼ່ຳກິນ ກິນ ປາດເດ້ ປາດແລ້ວກໍລ້າງ.
ບໍ່ລ້າງເບິດເນາະ.
ຄືກິນມາຂ້າງໃນ ຄືຂາມາຂ້າງໃນ.
ໄກ່ກໍຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ຫາ
ອາດຊິແນມບໍ່ເຫັນເນາະ.
ຂ້ອຍສາມຄົນ ອັນນີ້ເນາະ ອັນໂຕໜຶ່ງເຮົາເອົາ ອັນສອງໂຕໜຶ່ງໃຫ້ບ່າວນາຍ.
ໂອ້ຍ ຢາກກິນຕຳບັກຫຸ່ງເດ້ ເຫັນຜັກກະຫຼ່ຳ.
ບໍ່ເດ້ ທີ່ຈິງຕອນແລກອ້າຍຫິວຢູ່ດອກ ແຕ່ອ້າຍເຫັນພວກເຈົ້າ ຢູ່ກັບພວກເຈົ້າ ອ້າຍກໍຊິເລີກກິນ.
ເອົາ ສະຫຼຸບອັນນີ້ກໍຄືຂອງຂ້ອຍ ຂ້ອຍ ຖ້າໃສ່ຂີ້
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິລ້າງເນາະບັດນີ້. ພັກກ່ອນພີ່ນ້ອງ
ເອົາ
ລ້າງຜັກກ່ອນ ລ້າງຜັກກ່ອນ.
ຜັກບໍ່ ເອົາໃສ່ນີ້ ນີ້ ໄປ ໂອ້ ໃສ່ນັ້ນພໍດີເລີຍ ເອົາໃສ່ ໃສ່ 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 ໂອ້ ເຮັດເປັນເວີຍ.
ມັນຢາກເໝັນ ເອົາເກືອມາໃຫ້ເຮົາ.
ເອົາ ມັນຄືຊິເໝັນ.
ຜັກກະຫຼ່ຳກໍເໝັນເລີຍ ຈະຮູ້ບໍ່ເຂົາເອົາຫຍັງຫຸດ?
ຂີ້.
ເອົາເຫລອ?
ເຂົາຂີ້ຄົນ.
ບໍ່ແມ່ນ ມັນເປັນ ມັນກິນແບບນີ້ຊື່.
ເອົາເກືອມາໃສ່.
ເອົາຂີ້ຫົດ.
ເອົາແປ້ງນົວຢູ່.
ບໍ່ແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ໃຜຊິທົນມີຂີ້ຫົດເນາະ.
ອ້າວ ຂີ້ພວກທະຫານຄືເຮົາເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ເອົາໄປ.
ຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍຊິ
ໄປ ຂັບລົດຊ້າເດີ.
ແຊ່ໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນໝິ່ນ. ເຮົາກໍຊິໄປເອົາໝາກຫຸ່ງເນາະບັດນີ້ຮະ.
ມາຕຳບໍ່?
ລ້າງເບິດແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ລ້າງ ເຮົາກິນໄປກ່ອນ.
ແຊ່ໄວ້ຈັກໜ້ອຍ.
ຄືສົ່ງມາປ່ຽນມາ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິປ່ຽນຈັກເທື່ອ.
ກະປ່ຽນ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປີ້ງປາສຸກແລ້ວ ນີ້ເຫຼືອງຄັກແທ້ໆ ຜູ້ສາວປີ້ງພີ່ນ້ອງ ປີ້ງອີກພີ່ນ້ອງນີ້.
ມາ ມາ ຊິຊີມໃຫ້.
ແຊບແນ່ນອນ.
ປິດກ້ອງນະ.
มาหุงมาหุง
ไปเอามักหุ่งเมื่อกี้นี่ก็บ่มีสำเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาตำมักแตงบัดนี้ ผู้สาวพี่น้องตำมักแตงก็ได้
น้องนีน่าตำเองเด้อจ้า
โอ้
เอ้าเป็นระบอกสูงโพด
พริกฟ้า
หัวโดนเลยทางนั้น
กล้องข่อยสะเทือนเนาะ
บ่าวน้อย บ่าวนายเพิ่นก็นอนตัดคลิปอยู่พู้นเนาะทุกคน
ฟังอื่นลงก่อนนะ ไปนัวเด้
ปุกใหญ่
ข่อยบ่เห็น
สิใส่เบิดโบ
ใส่เบิดนี่
หัวล้าน
น้องเตยใส่อีกบาทหนึ่ง
ใส่เบิดก็หัวล้าน
ให้ระบอกหัวลานม้อยหล่น
หัวล้านข้างนะ
พออะไรสามีพออะ
น้ำกินหลาย
ว่านายบอกว่าอย่าใส่ผงเอ้ยกล้องคอยน้องเตยกล้องคอย <laughs> ว่านายเพิ่นว่าบ่อยากสอบผงชูรสหลายซ่าน
คันสิให้ป้อนในทานอนนี่ก็คือสิว่าเฮาป่วยอีกละ ลุกกินเองดี
สุกแล้วพี่น้อง
โบราณว่า นอนกินข้าวเป็นงูนะจะบอกนะให้
อู้ยนี่เอาไดโนเสาร์ไปปิ้ง
เนาะลืม
อุ้ยนี่
นี่พี่น้อง เมนูอาหารเฮามื้อนี้กะมีไดโนเสาร์นะ <laughs> มีตำหมักแตงแล้วก็ปิ้งปลาพี่น้อง
บ่วงเอามามันก็หลายเนาะ
มาแล้ว
เอามาแล้ว
กินฝีมือสาวลาวนะเป็นอะไร มารอบก่อนนี่ว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดผมก็เฮ็ดให้กินมารอบนี้ก็เลยแบบล้างแต่ปลาให้เพิ่นซื่อๆให้เพิ่นเอือบเพิ่นใส่เกลือแบบเบิดประมาณครึ่งครึ่งปุกเนี่ย
เป็นนัวเลยสาเป็นนัวเลย
แป้งนัวนี่บ่ต้องเว้าถึงซอง5บาทอยู่ไทยนั่นบ่พอซอง10บาทนี่เบิด
ซิมเถิด
ครึ่งหนึ่งเอาบ่
แซ่บบ่
มันเห็นอยู่บ่เนาะ
เกือบแซ่บ
ตัวหยัง
สิไปกินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ค่ะ
โอ้จริงๆคอยไปทำเองดีกว่า
เวลามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ครับ
ปิ้งปลานี่แซ่บแน่นอน คนเอือกงาม
แซ่บอยู่แซ่บก็ได้กินปลาแซ่บอ่ะ
นี่พี่น้องปิ้งปลาใส่เกลือเป็นกระซ้อมาแซ่บ
เอาพูละขาแล้วสี่คนสี่ขาไปดิ
นี่พี่น้องตอนนี้กินเบิดเกลี้ยงแล้วเนาะพี่น้อง
บอกเกียง
ตำแตงเขาน่าแซ่บ
ท่านเกียงมันต้องเบื่อแต่จาน
นี่พี่น้อง ก้างกะหลายหลาย ปลาก็ได้
อยากหมากม่วง
อยากกินตำหมากม่วง
เบิ่งผู้ใดกินหลายสังเกตก้างฮู้เลย ผู้ใดกินหลาย ฟังพี่สองคนมา
บ่แม่นซุมเจ้าพากันกินก้างบ่
เอาเฮาไป เบิ่งซุมเจ้า
ซุเพิ่นพากันกินก้างพี่น้อง เฮาละไว้ก้างมันออก
ที่จริงอะ บ่าวนายกินแล้วเพิ่นอยู่ใกล้ข่อยเด้ เพิ่นก็ลักป้อนมาใส่ของข่อยแบบ ป้อนข่อยแบบ เวลาข่อยแนมหน่อยหนึ่ง
หลักฐาน
น้องพัชรากับใจของน้องเตย
หลักฐานอยู่ทนโท่ มาว่าหมู่ ต่อหน้าเจ้าของก็แล้ว
ได้ค่ะ ตาแดง
อิ่มเบิดแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็ได้ เล็มๆ
เอาน้ำ
ตบพุง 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 ตบหันไปใส่กล้องเหรอวะ
ปาโทษพี่น้อง
ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง แต่ละคนก็ถือแบบอิ่มแฮงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องเตยขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ กะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดี บ๊ายบาย